วิธีการตะยัมมุมก็ง่ายๆก็คือมีดินฝุ่น นะสำหรับคนป่วยก็ให้ใช้ดินสอพองก็ได้ซื้อที่ตลาดมีขายใส่ในจานไว้นะแล้วก็เวลาพี่น้องจะละหมาดพี่น้องก็ตบไปที่ฝุ่นเช็ดแค่สองอวัยวะเท่านั้นก็คือใบหน้าและฝ่ามือเริ่มที่ใบหน้าแล้วก็ไปฝ่ามือนะไม่เหมือนน้ำละหมาดน้ำละหมาดเริ่มที่ล้างมือและหน้าแต่นี่สลับกันน้องตบหนึ่งที สองทีสามทีก็แล้วแต่แล้วก็เคาะฝุ่นหน่อยเสร็จแล้วก็ลูบที่ใบหน้าเงี้ยหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็เช็ดที่มือสองข้างแบบนี้จบ บางคนก็บอกว่าให้ตบแล้วก็เช็ดหน้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตบอีกทีแล้วก็เช็ดมืออันนี้ก็ได้แต่ที่ผมทำนี่คือง่ายที่สุดตบครั้งเดียวจบสิ่งที่ใช้ในการทำตะยัมมุมอ่ะจะต้องเป็นดินที่ อยู่ในหน้าแผ่นดิน ดินสอพองได้เพราะดินสอพองนี่มันดินชนิดหนึ่งที่เขาขุดขึ้นมาแป้งแคร์ใช่ไหมแป้งฝุ่นแป้งพวกนั้นใช้ไม่ได้ก้อนหินถ้ามีฝุ่นอ่ะได้ถ้าเป็นก้อนหินเกลี้ยงไงไม่ได้ข้างฝาเนี่ยนะครับอุลามะบางคนก็บอกมันไม่มีฝุ่นไม่สามารถใช้ได้แต่บางคนก็บอกว่าอนุโลมในกรณีจำเป็นถ้าจำเป็นเนี่ยตรงไหนก็ได้ตกไปเถอะแต่อุลามะบางคนบอกว่าไม่ได้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำละหมาดไปเลยเขากิยัสเขาเทียบเคียงกับ ช่วงแรกของการละหมาดที่ว่ายังไม่มีการกำหนดให้อาบน้ำละหมาดก็คือละหมาดได้เลยแต่ปลอดภัยก็คือพี่น้องตบเท่าที่ได้กำแพงเอ่ยตรงบนรถเมล์รถทัวร์อะไรก็ว่าไปตบเท่าที่ได้อันนี้ถือว่าจำเป็นแต่โดยทั่วๆไปมันไม่ได้ถ้าใครต้องเดินทางประจำพกดินสอพองไว้ อัลลอฮฺอาลัม